ไม่เพี้ยนเลยนะ เร่งแรงๆอ่ะไม่เพี้ยนเลย เนี่ยโอ้โหสมราคา โอ้ โอ้สุดยอด โอ้สุดยอด ลำโพงบลูทูธ Marshall นะครับตัวนี้ อาการเงียบเลยนะครับ ก็มาดูก็คือตรงนี้นะครับ บลูทูธเนี่ยไม่มีไฟขึ้นเลย เงียบสนิทเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น volume สลับเร่งเสียงนะครับแล้วก็เบสปรับทุ้มแล้วก็ treble ปรับแหลมนะครับ ขณะที่ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ไม่ติดเหมือนกัน เสียบไฟ เอ ซี ปุ๊บไม่มีอะไรขึ้นเลย
เออฮะ ติดแล้วครับ
อันนี้ติดติดแล้วครับ
อาจารย์ชื่ออะไรนะ อาจารย์ชื่ออะไรนะ
วิลาน
อ๋ออาจารย์วิราชเหรอฮะ อ๋อครับครับครับ เอาละ
ติดแล้วครับก็ ถอดสายแบตเตอรี่ออกมาเช็คก็โอเคนะแต่ว่าตรงสายแพรนี้อาจจะเคลื่อนนะครับ
อืม
สายแพรที่มาเข้าแผง control นะถอดออกแล้วก็เช็คดูแล้วก็ใส่ใหม่ ก็ติดทำงาน อ่าก็แสดงสถานะการชาร์จอยู่เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงสองหมื่นดูดิ เห็นเขาขายอยู่ โอ้ ตกใจเลย เดี๋ยวปิดเข้าไปเสียงมันจะแจ่มขึ้นเยอะ โอ้ โอ้ อัดเข้าไป เออ เดี๋ยวสตาร์ทไว้ก่อน <laughs> พอดก่อนเออเสียงมัน
ไม่ได้ไล่เบ็ด
ต้องขันให้แน่นเสียงมันสั่นเดี๋ยวขันให้แน่นก่อน Marshall บ้า